ตอนนั้นก็ขับเคี่ยวกันน่ะศิลปินก็จะอยู่กันคนละด้าน พี อาร์ จะแข่งแย่งชิงดีกันมากเลยผับนี้เปิดเพลงทัศน์ ผับต่อไปก็ต้องเปิดเพลงพี่เจเปิดเท้าไฟก็ต้องเปิดฝากเลี้ยงมือที่สามก็ต้องเปิดกองไว้อย่างเงี้ยก็คือแบบแข่งขันกันมากมันเป็นเพื่อนกันตั้งนานแล้วอะแต่เพียงแต่ว่าในปัจจัยด้วยแง่ของธุรกิจ
เออ ครับ
ที่มันแข่งขันอยู่กันตลอดเวลาก็เลยทำให้เราอาจจะแบบดูเหมือนไม่ได้สนิทกันแต่จริงๆแล้วมันเราก็คือเพื่อนในวงการนั่นแหละ
อ่า อืม ท่านผู้ชมครับ เชื่อไหมครับว่าบุคคลท่านนี้นะฮะนี่คือบุคคลสำคัญเลยก็ว่าได้เป็น แรงบันดาลใจให้กับผมด้วยตอนนั้นนะฮะผมอายุประมาณสิบสองขวบ
โอ้ยังเด็กมากเลยตอนนั้น
ลองตาแล้วแป๊บเลยพี่ลอง่ตาแล้วผมก็จะไปถ่ายหนังกับพี่ทัศน์นั่นแหละ
ใช ใช่
ถ่ายหนังเสร็จผมเองก็ไม่มีรถไปกองถ่ายก็ไปถ่ายกันเสร็จสับจะกลับบ้านแล้วแต่ผมก็จำไม่ได้ว่าถ่ายกันที่ไหนพี่ทัศน์ขับรถมาส่งผมที่บ้าน
อ๋อหลังจากที่เราเลิกกองเนอะ
ใช่ฮะเป็นสิ่งที่ผมนั้นประทับใจมากขอบคุณมากพี่
ครับขอบคุณมากครับ
ในวันนั้นขอบคุณจริงครับผม
พี่ก็ดีใจไงเพราะว่าเรียกว่าน้องเนี่ย
ครับ ครับ
มีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นการแสดงหรือว่าการเต้นต่างๆนะยุคนั้นก็คือเรียกว่าทัศน์กวดทุ่งแล้วก็คุณตั๊ก บริบูรณ์ก็ตามคู่ๆมาในยุคนั้น
ผมชอบพี่นะเหมือนพี่แบบ <laughs> จะชมผม <laughs> ไม่ค่อยจริงใจอะพี่
เอาจริงเฮ้ยพี่
จริงเหรอพี่
พี่พูดออกมาด้วยความ
จริงปะเนี่ย
จริงใจเลย
อ่า
เห็นศักยภาพคุณประสบความสำเร็จเรื่อยมาเรื่อยมาจนแบบก่อตั้งบริษัทจนมีเพื่อนๆพี่ๆตลก
โอ้โห โอ้โหน้ำตาจะไหล
คุณเล่นตลกได้ผมอยากเล่นแบบคุณได้แต่ผมทำไม่ได้
น้ำตาไม่ยอม นะฮะอย่าดีกว่าพี่
เพราะผม
มันจะเสียลุกเอาไม่เอาอย่าอย่าอย่า
ไม่น่าด้านเท่าคุณ <laughs> ไม่ใช่
โอ้โหนี่นะ
ไม่ใช่ไม่ได้
เริ่มตลกแล้วลูกพี่ของผมเพราะว่า
อืม
tuck เองนะพี่นะ
อืม
จำไม่ได้เหมือนกัน
อืม
ว่าผม กับพี่ทัศน์เนี่ย
อืม
ไปเจอกันเนี่ยพี่ครั้งแรกที่ไหนฮะ ที่ตึก อาร์เอส
เออ
เก่าป่ะ
เออใช่ตอนนั้นน้องไป
หรือว่า งงฮะ
ไปรู้สึกจะไป casting เนาะกลุ่มเด็กๆที่จะไปเต้นกันก็จะมีทั้งใครนะมีมีกีตาร์นะ
อ่าฮะ
กีตาร์และมีตั๊ก บริบูรณ์หนึ่งในนั้นก็จะมีน้องๆอีกหลายๆคนเราได้มีโอกาสร่วมงานกันใน
ครับ
มิวสิกวิดีโอเท้าไฟ
อ๋อใช่ไป casting ก่อน แล้วก็คือจะมีเด็ก
ใช่สิคุณดังแล้วคุณก็ลืมไง
<laughs> โธ่
คุณลืมหมดทุกอย่างอ่ะผมจำได้
พี่ นี่มันกี่ปีมาแล้วพี่โธ่ โคตรนานเลย
คุณคนดังอ่ะคุณก็ลืมนี่เป็นธรรมดา
อ๋อ จำได้แล้วที่ตึก อาร์ เอส
ใช่
แล้วคือจะมีเด็กๆมากันเยอะมากเลยในวัยแบบประมาณสักสิบขวบสิบเอ็ดขวบประมาณนั้นเออแต่ว่าคือสุดท้ายเสร็จผมหมดเด็กดื้อโอ้โห ดีดเด็กดีดเด็กดีด
เป็นคนซนคนหนึ่งแต่ว่าแบบช่างสงสัย
อ่ะ
เวลาเอ้ยอยากได้ไม่นั่นคืออะไรพี่รองเท้าทำไมมันถึงขยับได้แบบนี้
อ่าฮะ อ่าฮะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ก็คือเป็นคนช่างช่างสงสัยตลอดมันดีดตั้งแต่เด็ก
โอเค โอเคเด็กดีดใช่แล้วก็เชื่อเลยว่าหลายคนเนี่ยไม่ทราบหรอกมิวสิกวิดีโอเนี่ยเท้าไฟเนี่ยเราถ่ายกันเนี่ยสองวันสองคืนเพลงนั้นอะ
ช่วงนั้นคือเรียกว่าเวลาการถ่ายทำเนี่ย ยาวมากเลย
ใช่ฮะ
ถ่ายกันเรียกว่าเก็บรายละเอียดต่างๆเนาะโดยเฉพาะพี่ปรัชญาปิ่นแก้วของเรา
ใช่ ใช่ฮะ
ถ่ายช็อตนี้ก็มาเก็บช็อตนี้ช็อตนี้ไม่ดีก็ต้องมาแก้ไขใหม่ละเอียดมากตอนนั้นถ่ายกันหามรุ่งหามค่ำอ่ะถ่ายกันตั้งเช้ายันเย็นยัน เช้าอีกวันหนึ่งจนกว่าจะ จบอีกวันหนึ่ง
ทุกวันนี้ ผมเลยโกรธคุณปรัชญาปิ่นแก้ว คุณทำร้ายเด็กคนหนึ่ง คุณปรัชญาปิ่นแก้วคุณทำร้ายเด็กที่อยากจะเข้าวงการบันเทิง
ใช่แล้วตอนนั้นตอนนั้นเขางองอแงมากนะ
อุ้ย งงใช่
งอแงมาก
ผมบอกกับแม่
เออ
แม่ไม่เอาแล้ว
เออใช่ตอนนั้นเรียกว่าเขาไม่อยากจะเล่นมิวสิกวิดีโอแล้วโดยหนังลองตานี่เขาก็ไม่เขาก็จะไม่เล่นเลยนะตอนนั้นเนี่ย
เพราะว่าเต้นจนปวดข้อเข่าอะ
เต้นแล้วเต้นอีกเต้นแล้วเต้นอีก
ขนาด ใช่เต้นแล้วเต้นอีกเต้นแล้วเต้นอีกแล้วก็พักพักผ่านแล้วก็นอนนอนหลับปลุกสะกิดอามาอีก
เออ โอ้
แล้วก็จุดให้เท้าไปไฟใช่
โหเรียกว่าตอนนั้นแบบ
โอ้โหสอง
สาหัสมากพวกเรา
สองวันสองคืนใช่ฮะแล้วผมจำได้เลยมองหน้าพี่ทัศน์พี่ทัศน์แบบโอ้ย
ใช่ครับ เอาเอาเอาไงดีวะ
เอาไงดีวะ พี่ปรัชญาปิ่นแก้วก็โอ้โหสรรสร้างเฟรมตลอดปล่อยไดไอซ์กันอะสำลักควันกันอะโอ้โหนะพี่นะ
ใช่
ปล่อยไดไอซ์ทั้งทั้งวันอะคือปล่อยกันอะปล่อยปล่อยปล่อย
ถ่ายข้ามวันข้ามคืน
สองวันสองคืนน่ะไม่ได้กลับบ้านเลยพี่นะ
ใช่ไม่ได้กลับบ้านเราอยู่ด้วยกันเลย
ใช่ป่ะฮะใช่ป่ะ ไม่ได้กลับบ้านนั่นแหละคือมิวสิกวิดีโอเพลงเท้าไฟ นะฮะ
แล้วลองตะแลบแป๊บด้วยไง
ประมาณกี่ปีอะพี่เดี๋ยวนะพี่ฮะพอมิวสิกเสร็จอะพี่
อ่าฮะมี
จะต่อด้วยหนังเลยป่ะฮะ
ต่อต่อด้วยหนังเลยเพราะตอนนั้นเท้าไฟก็ยุคนั้นก็กำลังแบบเฟื่องฟูเสร็จแล้ว
ครับพี่
อาร์ เอส เนี่ยก็ทำภาพยนตร์เรื่องแรก ของพวกเราก็คือลองตาและแป๊บ
อ่าใช่ปีพศอะไรเอ่ย
พศน่าจะสามสี่ สามสี่ สามห้า
แล้วพอจบจากหนังมาก็หมายความว่าพี่ทัศน์เองก็คือจะบูมมากๆเลย
อืม ช่วงนั้นนะใช่ขึ้นเหนือล่องใต้ไปทัวร์คอนเสิร์ตไปโปรโมทหนังคุณตั๊ก
ใช่ป่ะฮะ
พี่แล้วก็คุณวาสนาพูนผล
ครับ อ่าพี่แอน
เราไปเราไปโปรโมท
ครับพี่ทัศน์
ตามโรงภาพยนตร์ต่างๆ
แล้วก็จะไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกันแล้ว
อ่า
โลกดนตรีเจ็ดสีคอนเสิร์ต
เจ็ดสีคอนเสิร์ตจะเห็นภาพเก่าๆก็คือ พอเราร้องออกมาน้องตั๊กวิ่งออกมาเต้นปั๊บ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 โอ้โหคนกรี๊ดกันใหญ่เลยช่วงนั้น
ใช่ นะฮะพี่กลัวบารมีผมไหม
กลัวสิบอกไอ้ห่านี่แม่ง แม่งจะดังกว่ากูแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าแบบว่าโอ้โหมาเต้นมันแบบว่าโอ้โหมันเต้นแบบพลิ้วมากเลยแรงดีมากบอกเอ๊ะ นึกในใจหามอย่าเต้นแรงนะ <laughs> ครับ อ๋อใช่ใช่
กับพี่
มีคนอยากคุยมาก อยากคุยกับน้องตั๊กมากคิดถึงตั๊กมาก นะครับ
ดีหรือไม่ดีเนี่ย
อ่า
พี่ลองทักทาย
เปิด speaker หน่อย
เออ
ฮัลโหลจำ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ผู้หญิง
ผู้หญิงจำได้ไหมจำเสียงเอ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่มีแฟนแล้วหรือยังครับผม หยอกครับหยอก
ค่ะมีลูกแล้วค่ะ
มีลูกแล้วเหรอฮะอ้าว
มีลูกแล้วเหรอโอ้
โอ้จำไม่ได้เสียใจ
อย่าบอกเลยว่าเป็นเสียงของพี่วาสนา
คุณวาสนาพูนผลโอ้โห
สุดสวยของผมพี่
โอ้โห
โอ้ยพี่คิดถึงมากๆเลยครับ
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
คิดถึงมากๆเลยพี่สุดสวยของหนู
พี่ดูหน้าจอตลอดเลย
ครับ
เมื่อวานนี้คุย
ขอบคุณจริงๆครับ
คุยถึงน้องตั๊ก
อ่าฮะ
พี่แอนบอกทำไมไม่ชวนพี่เข้ามาด้วย
เออ
ก็เขาไม่คิดถึงเราไง
เอาดูสิเขาไม่คิดถึงเราเนอะเนี่ยดู
อ่ะ พี่ว่างไหมฮะตอนนี้พี่มาเลยครับผม
โอ้โห
หยอกเล่นครับพี่หยอกฮะโอ้พี่แอนอยู่เรื่อยๆฮะ
ว่าหนูชอบไปเที่ยวหมอนวดนั่นเรื่อง
อ๋อตามพี่ทัศน์ครับผม
โอ้โห
พี่ทัศน์เป็นคนพาไปครับผม
โอ้ย
ตั้งแต่เด็กๆแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวคนเขาเชื่อเดี๋ยวคนเขาเชื่อ
ได้ครับผม
ว่างๆเดี๋ยวคุณให้เขามาออกรายการคุณหน่อยสิ
โอ้ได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 ้เลยครับคิดถึงจริงๆได้ครับผมได้ครับผม ขอบพระคุณจริงๆครับครับผมครับสวัสดีครับครับผมโอ้โหชื่นใจมาก
ครับ
ครับ
น้องตั๊กจำหมวกใบนี้ได้ไหม
พี่ทัศน์ใส่อ่ะพี่หรือ
ไม่ของน้องไง
ทำจริง
อืมลองตาแลบแป๊บอ่ะนี่พี่ก็เก็บหมวกใบนี้เอาไว้อยู่เลยอ่ะ
ฮะ ทำจริงฮะ
นี่โอ้โหเป็นไงนี่ <laughs> มาจากไหนเธอจะเป็นใครไม่สำคัญ
ไม่เป็นไร
เอ่อเราไปถึงไหนแล้ววะ
โอเคมันมีอยู่หนึ่งคอนเสิร์ตครับ
อือหือ
ที่แบบโลกล้นมาก
อืม
ตกใจไม่เคยเจอเจอมาก่อนในชีวิตเลยพี่ทัศน์
อือ
ก็คือ เอ็ม บี เค Hall
โอ้โหถ้าถ้าน้องๆรุ่น
จำได้ไหมพี่
สามสิบห้า ขึ้นไป สี่สิบ ขึ้นไปน่าจะจำได้
ครับ
เอ็ม บี เค Hall นี่คือเป็นสุดยอดของเวทีคอนเสิร์ตในช่วงนั้น
มาบุญครอง
ใช่เรียกว่าศิลปินดังในยุคนั้นเนี่ยจะต้องขึ้น คอนเสิร์ตก็คือ เอ็ม บี เค Hall ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กบอยไม่ว่าจะเป็นคุณเจเจตลินพี่ใหม่เจริญปุระหรือว่าศิลปินของ
ครับเจ อ่าฮะ
อาร์ เอส พี่เต๋าสมชายอย่างเงี้ยทุกคนก็จะต้องขึ้น
ครับครับครับ
เอ็ม บี เค Hall หมด
นั่นเป็นคอนเสิร์ตแรกที่ผมแบบสั่นมากจำได้ว่าพี่ทัศน์เนี่ยจอบไปก่อนใช่ไหมฮะ
อืมอืม
แล้วคือแก๊งเด็กๆเท้าไฟอะพี่
ครับก็จะมาเต้นเรียงกันในยุคนั้น
ใช่ จะอยู่ใต้เวทีเสร็จปึ้ง ไฮดรอลิก ขึ้นมาแล้ว ออกขึ้นมาแค่นั้นแหละเจอคน ตกใจอ่ะฝั่งซ้ายก็แน่นตรงกลางก็แน่นขวาก็แน่นโอ้โหพี่นั่นอ่ะที่แบบขาสั่น
อ๋อ
แต่พอมาอีกสักพักหนึ่งโอเคได้ละปรับตัวได้
เริ่ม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 ปรับตัวได้ใช่
ใช่พี่ก็เริ่มเต้นเริ่มอะไรไปนั่นเป็นคอนเสิร์ตที่ผมแบบโอ้โหประทับใจแต่ผมสงสัยว่า คอนเสิร์ตเมื่อล่าสุดอะพี่
อืม
จะมี อาร์ เอส นะฮะ
อืม
แล้วทำไมพี่ทัศน์ถึงไม่โทรมาชวนผมไปร่วมด้วยฮะเพราะอะไรครับพี่ติดอะไรฮะ
ก็ เพราะค่าค่าตัวคุณแพง
อ๋อ
ค่าตัวคุณแพง
โถพี่ข้าวหนึ่งกล่องผมก็ไปแล้วพี่
จริงนะเดี๋ยวคราวหน้านะ
โอเคครับ
คราวหน้านะคุณสัญญาไว้แล้วนะ
ครับ
บอกกับน้องๆแล้วนะ
ครับ
นะฮะข้าวหนึ่งกล่องพอนะ
เป็นเรื่อง เป็นเรื่องฮะ แต่ กว่าที่พี่ทัศน์เนี่ยจะมาอยู่ตรงจุดจุดนี้ได้เนี่ยมันยากเย็น
อือฮึ
อยากรู้จริงๆเลยพี่ว่าพี่เนี่ยฮะมาเป็นศิลปิน ที่แบบชื่อเสียงดังได้ฮะยังไงพี่จุดเริ่มต้นเลยฮะลูกพี่จ๋า
ก็เป็นเหมือนกับเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเกี่ยวกับในเรื่องของการร้องเพลงอ่ะแล้วก็ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆตอนนั้นมีเป็นม้วนเทปวิดีโอก็จะมา
ครับ
กรอดูวิดีโอแล้วก็จะมามาเต้นมามาร้องเพลงกับน้องอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็เลยมาสมัครกับ อาร์ เอส Promotion
เอาแล้วใครพามาสมัครครับผม
ตอนนั้นน่ะพี่ประกวดร้องเพลง
คุณพ่อป่ะฮะหรือ
ใช่ใช่คุณพ่อก็สนับสนุนนะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพี่ก็จะอยู่วงขวดโหล
อ๋อ ฮะ
วงขวดโหลก็คือเป็นเป็นวง Grand X หลายๆคนถ้าจะยุคนั้นก็น่าจะจำกันได้และหลังจากนั้นพี่ก็มาประกวด
อืม
ร้องเพลงของช่องสามรายการประกวด Star Contest นะฮะที่เราที่จำได้
ดีใจมาก
ครับแล้วก็
ที่ผมได้ฟังเรื่องราวแบบนี้
ด้วยความที่ตื่นเต้นอ่ะเราเราประหม่ากับเวทีเราประหม่ากับทีวี
ครับ
ทำให้เราแบบ ร้องได้ไม่ดีเท่าที่ควร
อืม
ก็เลยตกรอบรอบแรกเลย
อือฮึ
ตกรอบแรกเลยทีนี้เนี่ยก็เลยแบบอ่ะ ทำไมถึงตกรอบแรกนะอะไรอย่างเงี้ยก็เสียใจแต่ก็มีอาจารย์ตึงเรืองยศพิมพ์ทองซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นโปรดิวเซอร์ที่ อาร์ เอส แกก็เป็นนักดนตรีด้วยแกก็เลยบอกขอเบอร์โทรศัพท์พี่เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องเสียใจหรอกตกรอบแรกไม่เป็นไรก็อาจจะเห็นหน่วยก้านเรา
อือฮึอือฮึ
อ่าโอเค อีกสักประมาณสองเดือนมั้งก็เลยโทรหาเราทัศน์สนใจที่จะมา test เสียงกับ อาร์ เอส ไหม ซึ่งแบบเฮ้ยเหรอมันเป็นไปได้เหรอความฝันเป็นจริงเหรอโอเคเราก็ดีใจก็ได้ประสบความสำเร็จออกอัลบั้มชุดแรก
ชื่ออัลบั้มว่า
สัมผัสทัศน์ สัมผัสทัศน์ชุดแรกเลยตอนนั้นก็จะมีเพลง มือที่สาม
ปล่อยให้มือที่สามว่าดี
มือที่สามเข้ามาแทนเข้ามาลงจบซะอย่างนั้น
อ่ะร้องผิด
<laughs> แล้วก็มีเพลงกลัวเบื่อเบื่อเบื่อแล้วเธอก็เปลี่ยนไปช่วงนั้นก็คือสองสามเพลงนี้ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่ว่าอาจจะให้
เฮ้ยแต่ว่ามือที่สามมันก็ มันก็ดังแล้วนะพี่
ใช่แต่ว่าอัลบั้มชุดที่สองมันน่าจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้เพราะว่าในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีใครที่มาเป็นแบบเป็นเต้นเป็นแนวแดนซ์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อ่าฮะอ่าฮะใครเป็นคน
ชุดแรกเป็นป๊อปร็อกเนอะ
อ่า
เป็นป๊อปร็อกมากกว่าแต่ว่ายังไม่หาหาจุดของตัวเองไม่ไม่ได้ว่า
ครับ ครับผม
เราจะทำออกมาในอัลบั้มชุดที่สองแบบไหนรูปแบบไหนก็เลยออกมาเป็นลักษณะเป็นเต้นเป็นเท้าไฟเลยครับ
อือฮึ ก็คือชื่อชุดว่า
ทัชทันเดอร์
ทัชทันเดอร์
อืม
อยากจะรู้พี่ แล้วใครเป็นคนคิดครับพี่ว่า เฮ้ย พี่ทัศน์คุณต้องมาเปลี่ยนแนวแล้วนะ
เอ่อตอนนั้นเนี่ยก็จะมีครีเอทีฟนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่เสือ
ตอนนั้น พี่เสือธนพล
พี่เสือธนพลนะฮะแล้วก็มีฝ่ายกรุ๊ปเฮดก็เลยมาคิดกันว่าเอาละชุดที่สองเนี่ยทัศน์นักกวดทุ่งออกมาเต้น
ครับ อ๋อ โอเค สมัยก่อนเลยเนี่ย คือถ้าเพลงเสร็จแล้วจะยังไม่ปล่อยนะ
อ่าฮะ
ต้องรอถ่ายทำมิวสิกวิดีโอกัน
ใช่ต้องให้ให้ให้มิวสิกวิดีโอเสร็จเรียบร้อยก่อน
อ่า มิวสิกวิดีโอเสร็จปึ้งเสร็จปึ้ง
ไปออกรายการวิทยุ
ใช่
สักพักถึงค่อยปล่อยเพลงกับ music ออกมา
ใช่
ช่วงนั้นก็จะมีสามห้าเจ็ดเก้าเนอะมีไม่กี่ช่อง
ถูกต้อง ถูกต้องพี่
อืม
แล้วพอปล่อยมาติดแล้ว
อืม
ปึ้งปั้ง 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 ป่าล้อมเมืองแล้วพี่ ปึ้ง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 
เราก็ไปทัวร์ตามต่างจังหวัดด้วยกัน
บูมใช่ ก็เลยบูม บูมมาเสร็จปึ้ง แล้วก็มาต่อหนังอีก
หนังอีก
ก็เลยบวกให้พี่ทัศน์นั้นประหลอดแตก
นะในยุคนั้นนะ
อือฮึ
เรียกว่าแบบโอ้โหขึ้นเหนือล่องใต้เดินทางไปไหนคอนเสิร์ตต่างๆ
ผม อยากจะทราบไงพี่ ความดังในตอนนั้นหน่อยพี่ ที่แบบที่พี่ทัศน์แบบ เฮ้ย สูงสุดจริงๆอะฮะ ขับรถไป แฟนมาเคาะประตูรถตู้ออกมาอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออเออเอ้ยแบบอย่างเงี้ยแล้วแต่ทีนี้เราเราเปิดม่านอยู่แต่ยังปิดม่านไม่สนิทแล้วเขาก็
อ่าฮะ
เห็นนะเออนี่ไงนี่ไงทัดทัดทัดจำได้ไหนทัดอยู่ไหนวะทัดอยู่ไหนวะ
อืมอืม อ่า
อ๋อนี่ไงเห็นหูมันแล้วนี่ไงเห็นหูมันก็คือแค่นั้นเอง
อ่า อ่า
ก็คือเหมือนกับแบบเขาคลั่งไคล้มากในยุคนั้นไม่ว่าจะแบบไปออกรายการวิทยุคนก็จะมาออกัน
สนุกนะพี่นะ
สนุกมากสนุกมากพี่พี่จำไม่เคยลืม
สนุกนะพี่นะ ครับ
แม้กระทั่งคอนเสิร์ต คอนเสิร์ตโคราชหรือว่า ไปตามต่างจังหวัดต่างๆฝนตกแต่คนไม่หนีไปไหนเลยอ่ะ
ครับ อืม
ฝนตกคนก็แบบเต็มฮอลแล้วก็เต้นไปกับเราไฟช็อตมั่งอะไรบ้างมันเป็นความประทับใจมากๆในยุคนั้น
ครับ พี่ทัศน์เป็นคนที่ดีมากๆเลยนะ แดนเซอร์ฮะ สมัยก่อนเนี่ยที่อยู่กับแกเนี่ย ไม่มีงงไม่มีงานหรือว่าเจ็บป่วยอะไรเงี้ย พี่ทัศน์เนี่ยจะเป็นโต้โผนะ คอยมาจัดงาน
อืม
แล้วก็ช่วยเหลือเขา แดนเซอร์เก่าๆ
ก็ล่าสุดอย่างพี่ต้อมนะ
ถูกต้อง
น้องก็รู้จักนะพี่ต้อมพี่ต้อมหนวดนะ
ใช่ ใช่ จำได้ฮะ
ที่เป็นเป็นแชมป์เบรกแดนตอนนู้นตอนนี้แกป่วย
ใช่ฮะ อืม
เนื่องจาก
นี่คือ
ก็ไปเที่ยวทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกันนี่แหละแล้วทีนี้แกโดนไดไอซ์
อือฮึ
แล้วช่วงนั้นแกอาจจะแบบมากไปหน่อยก็เลยทำให้สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีแล้วพอนั่งรถตู้กลับไปหลังจากเราเล่นคอนเสิร์ตก็หันไปบอกพี่ต้อมงั้นเดี๋ยวไปส่งพี่ก่อนนะ
อืม
นะงั้นไปส่งพี่ก่อนเพราะมันทางผ่านบ้าน หันไปก็เห็นเขา
ชักเก่ง
น้ำลายฟูมปาก
อ่าฮะ
ตาค้างก็คือเหมือนกับปอดตีบสมองตีบ แล้วก็อุ๊ยทำยังไงดีวะตกใจด้วยความที่แบบเออไม่เคยเราก็เลยรีบกระเด้งกระโดดไปอยู่หลังหลังเบาะไปช่วยปั๊ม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 ช่วงนั้นนี่ก็คือเรียกว่าวิกฤตมากปั๊มถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ปั๊มไป
อืมอืม ครับครับครับ
แกก็ฟื้นขึ้นมามีสติมากขึ้นแล้วก็
อืม
รีบกันพาไปส่งที่โรงพยาบาลก็ถือว่าได้ช่วยได้ช่วยน้องๆได้ช่วยเพื่อนถึงแม้ว่าเราแบบโอเคก็อาจจะทำได้บ้างไม่ได้บ้าง ครับ
นี่
<chuckles>
โอ้ขอบคุณมากพี่ พี่จ๋าถ้าเกิดพี่จะมาจัดงานนะฮะ
อืม
อะไรแบบนี้
อืม
ช่วยบอกกับน้องด้วยนะฮะน้องขอไปด้วยคนหนึ่งเอ้ยจริงจริงจริง
ขึ้นคอนเสิร์ตนะ
อ่าได้ได้พี่อ่ะพี่จริงพี่จริงๆนะเดี๋ยวพี่มีอะไรให้ให้ให้น้องช่วยหรืออะไรเงี้ยพี่นะฮะ
นะ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับผม
ตอนนั้นเนี่ยผมจะจำได้เลยฝั่งของ อาร์ เอส เนี่ยก็คือทัศน์ณ ตะกั่วทุ่ง
โอ้โห
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ฝั่งพี่แกมมี่ลูกพี่ผมเหมือนกัน
พี่เจ
พี่เจตอนนั้นเป็นยังไงบ้างพี่เล่าให้ผมฟังหน่อยพี่
อ่า ตอนนั้นก็ขับเคี่ยวกันน่ะจัดงาน
สองค่าย
พี อาร์ จะต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งศิลปินก็จะอยู่กันคนละด้าน พี อาร์ จะ แข่งแย่งชิงดีกันมากเลยในการที่จะเก็บภาพก็จะต้องแย่งกันแย่งชิงกัน
ใช่แต่
ขับเคี่ยวกันมาก
ผมอะจะรู้เลยอะภายในโหเขาบี้กันมากเลยนะ นะ
<laughs> ใช่
เฮ้ยต้องตีอย่างนี้ต้องอย่างนี้ฝั่งนู้นมา
เรียกว่าแม่งเหมือนกับแบบอุเทนกับปทุมวันอะ
ใช่ พี่เจออกนี่ก็ออกตาม
<laughs> ออกตาม
ใช่ไหมพี่
ใช่ผับนี้เปิดเพลงทัศน์ ผับต่อไปก็ต้องเปิดเพลงพี่เจเปิดเท้าไฟก็ต้องเปิดฝากเลี้ยง
ใช่
มือที่สามก็ต้องเปิดกองไว้อย่างเงี้ยก็คือแบบแข่งขันกันมาก
เออ สมัยก่อนนู้นเลยฮะ
อืม
พี่เคยไปเจอพี่เจป่ะพี่
เจอ
แล้วได้พูดคุยกันว่าเฮ้ยเรา
ก็คุยกันนะอย่างอย่างโลกดนตรีอย่างโลกดนตรีเราเล่นเสร็จมาแล้วก็ช่างภาพก็จับให้ถ่ายคู่กัน
อ๋อเหรอ อ่า
ก็จะมีรูปรูปที่ถ่ายคู่กันอยู่
อ่า
ทัศน์กับเจตอนนั้นก็ยังแบบเป็นละอ่อนน้อยด้วยกันทั้งคู่
อ่าฮะ อ่า เด็กๆด้วยกันอยู่
เด็กๆด้วยกันอยู่
เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าตอนนี้
ทัวร์คอนเสิร์ตด้วยกัน
รับงานคู่กันแล้ว
<laughs> รับงานคู่กัน
เป็นยังไงบ้างครับพี่
มันเป็นเพื่อนกันตั้งนานแล้วอ่ะแต่เพียงแต่ว่าในปัจจัยด้วยแง่ของธุรกิจ
ครับ
ที่มันแข่งขันอยู่กันตลอดเวลาก็เลยทำให้เราอาจจะแบบดูเหมือนไม่ได้สนิทกันแต่จริงๆแล้วมันเราก็คือเพื่อนในวงการนั่นแหละ
อ่า ไม่รู้จะถาม อะไรต่อแล้วเพราะว่าวันนี้ก็เต็ม เต็มอิ่มแล้วนะ เต็มกราฟแล้วฮะ
ครับผม
สถานที่ในวันนี้นะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะชื่อร้านถึงเนื้อถึงตัวครับ
โอ้โห
สาขา สาทรครับผมใครที่ชอบบรรยากาศแนวแนวแบบแคมปิ้ง
อืม
มาได้เลยนะฮะอ่ะสุดท้ายกราบขอบพระคุณจริงๆครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ลูกพี่ รักกันตลอดไป Love forever
ครับผม
คมลูกพี่บ๊ายบายครับ
คือพี่อ่ะ อยากจะถามตั๊กว่า
อืมไม่ใหญ่ครับผมกลัวมากเลยพี่ผมกลัวมากเลย แล้วถามเนี่ยพอ
ไม่ใช่
พอพี่จะอ้าปากมาผมก็โอ้ผมก็กลัวแล้วพี่
กำลังจะถามว่าเมียด่าหรือยังวันนี้
โอ้โห โอ้โหพี่ หนัก
เขาเป็นคนที่เป็นตัวอย่างของผู้ชายหลายๆคนมีภรรยาแล้วมีลูกแล้ว
หนัก
เขาเปลี่ยนตัวเอง หรือเปล่าวะ
ครับ เปลี่ยนพี่เปลี่ยนนะเปลี่ยนนะเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนตัวเองนะ ไม่คุณไม่ผิดไงในเมื่อคุณไม่มีเรื่องผู้หญิงคุณไม่ผิดอยู่แล้ว
ผู้ชายน่ารักน่ารัก อยู่แล้วพี่ทำไม
นอกจากถ้าคุณมีเรื่องผู้หญิงอ่ะโอเคนั่นคุณผิด
เหรอ
ใช่ไหม
พี่สักแป๊บดึงเลยนะเชื่อไหมลุกขึ้นต่อยนะพี่ <laughs> มันจะจบกันไม่ดีนะพี่นะ